วันนี้ครับขออนุญาตเข้ามาอภิปรายนะครับในเนื้อหาสำคัญนะครับมันเกี่ยวกับการแก้ไขนะครับร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการฉบับที่พศนะครับในเนื้อหาใจความหลักเนี่ยเพื่อแก้ไขให้ตรงกับรัฐธรรมนูญมาตรา 190 นะครับผมไม่มีข้อข้องกังวลใจอะไรเลยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่คือที่ผมอยากจะขยายความในประเด็นอื่นๆต่อไปด้วยนะครับนั่นก็คือเกียรติยศ ของการเป็นผู้พิพากษา นะครับเกียรติยศสูงสุดของพิธีการนะครับนั่นคือ การที่ได้รับ โปรดเกล้ากรุณานะครับจากองค์พระมหากษัตริย์แต่งตั้งให้เป็นผู้พิพากษานะครับเกียรติยศสูงสุด ของการมีอาชีพ เป็นผู้พิพากษา นั่นคือการให้ความยุติธรรมกับคดีครับ เกียรติยศเหล่านี้นะครับ ส่งอะไรต่อมาด้วยครับเกียรติยศเหล่านี้ส่งต่อมา ให้กับท่านผู้พิพากษาทำให้มี ความอภิสิทธิชน ที่มากกว่าคนทั่วไปครับ แต่อภิสิทธิชนนี้ครับ ไม่ได้เหนือไปกว่าคนเดินดินธรรมดาครับ ในประเทศไทยนี้นะครับจะมีกี่อาชีพครับ ที่จะมีอภิสิทธิชนแบบนี้ หนึ่งในนั้นคืออาชีพผู้พิพากษา หนึ่งในนั้นคืออาชีพนักการเมือง นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดแบบนี้ครับเพื่อนของผมคนหนึ่งครับท่านประธานครับก่อนที่จะสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาได้เนี่ย เพื่อนๆเรียกว่าตู่ วันรุ่งขึ้นครับสอบเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาได้แล้ว เรียกว่าท่านตู่ วันดีคืนดีครับ ประพฤติผิด นะครับถูกปลดออกจากราชการ จากที่เรียกว่าท่านตู่เนี่ยกลายเป็นเรียกว่าไอ้ตู่แล้ว นี่นะครับนี่คือเกียรติยศที่มากับ อภิสิทธิชนในความเป็นผู้พิพากษาครับ ย้อนกลับไปครับ อยากจะดึงให้กับท่านผู้พิพากษาหลายๆท่านนะครับย้อนกลับไปดูอดีตครับ ก่อนที่ท่านจะเป็นผู้พิพากษานะครับ ผมตัดเรื่องที่ว่าความยากดีมีจนความไม่เท่าเทียมกันความไม่พร้อมกันของแต่ละครอบครัวไม่ว่าจะร่ำรวยอะไรต่างๆผมตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับทุกท่าน ผู้พิพากษาทุกท่านผ่านเส้นทางเดียวกันมาครับ ไม่ว่าท่านจะมาจากสนามใหญ่นะครับ จบตรีกฎหมายนะครับจบเนติบัณฑิตไทยเป็นทนายความหรือนิติกรมา2ปี หรือท่านจะเป็นผู้พิพากษาจากการ สอบผ่านสนามเล็ก จบตรีกฎหมายจบโทในประเทศไทย จบเนติบัณฑิตไทยเป็นทนายความหรือว่านิติกรมา1ปีนะครับหรือแม้กระทั่ง ท่านจะเป็นผู้ช่วยพิพากษาจากการสอบสนามจิ๋ว หลักเกณฑ์เดียวกันครับจบตรีกฎหมายจบเนติบัณฑิตไทยเป็นทนายความและจบกฎหมายจากต่างประเทศหลักสูตร2ปี นะครับถ้าท่านไปเรียนอังกฤษท่านก็เรียน2ใบถ้าท่านไปเรียนเยอรมันท่านก็เรียน1ใบนะครับเพราะฉะนั้นในหลักสูตร2ปี สิ่งที่ผมจะพยายามทำให้เห็นว่าองค์กรตุลาการนะครับมีผู้พิพากษาที่มีความหลากหลายมากครับ เรามีผู้พิพากษาที่ปากกัดตีนถีบเรามีผู้พิพากษาที่มีความเชี่ยวชำนาญในการทำงานได้รับความรู้จากการร่ำเรียนในประเทศไทยเรามีผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศครับ นี่คือบุคลากรที่มีคุณภาพมีประสบการณ์มีมุมมองที่แตกต่างจากอาชีพอื่นๆมากมาย นี่คือบุคคลคุณภาพ ของตุลาการไทย นะครับ มาถึงตรงนี้แล้วครับ ผมอยากจะแสดงให้เห็นถึงความเหมือน ของคนที่มีอาชีพผู้พิพากษา และนักการเมือง เรามีความเหมือนที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับ ความเหมือนนั้นคือตอนนี้ นักการเมืองและผู้พิพากษา เราอยู่ในจุดต่ำสุดของอาชีพครับ เราอยู่ในจุดต่ำสุดของอาชีพแล้วแต่นี่ครับนี่คือโอกาสครับ นี่คือโอกาส ที่เราจะสร้างความศรัทธาให้กับอาชีพของพวกเรากลับคืนมาครับ วันนี้ครับนักการเมืองหลายท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นสสจะเป็นสวจะเป็นรัฐมนตรีก็ตามที สิ่งหนึ่งครับ ผ่านมาหลายปีแล้วแต่เหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวานตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นนักเรียนกฎหมายที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์ของผมท่านหนึ่งครับ วันนี้เป็นนักการเมืองเต็มตัวเป็นรัฐมนตรี สิ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจท่านไม่เคยสอนแม้แต่คำเดียววินาทีเดียวที่บอกว่าเรียนให้จบ ไปเป็นนักการเมืองไปเป็นผู้พิพากษาแล้วไปร่ำไปรวยกับอาชีพนักการเมืองกับอาชีพผู้พิพากษา สิ่งนั้นท่านไม่เคยสอนออกมาจากปากของท่านครับ แล้วยังไงต่อครับ วันนี้ครับผมอยากจะมาเรียกร้องให้กับเพื่อน กับพี่ กับน้องผู้พิพากษาของผมครับ ท่านจำได้ไหมวันที่เรานั่งอ่านหนังสือกันที่หอกลาง ตอนเย็นมานั่งอยู่บันไดหน้าหอกลาง ทบทวนฎีกากันแลกเปลี่ยนพูดถึงความฝันพูดถึงอนาคตของเรา ท่านจำได้ไหมครับตอนที่เราเรียนเนติบัณฑิต เราต้องไปซื้อตำรา ในคำบรรยายในปีก่อนๆมาแล้วมานั่งฉีกแต่ละวิชามารวมกันเพื่อที่จะได้อ่านจบ ในคำบรรยายของปีที่ผ่านมาแล้วจะได้ทันมีเวลาได้มานั่งอ่านคำบรรยายของในปีปัจจุบัน เพื่อนที่เป็นที่ผู้พิพากษาครับ จำได้ไหมวันที่เราไปเรียนต่างประเทศ เราต่อสู้เราอดอยากเราลำบากเราฝ่าฟันกันมาขนาดไหน ท่านลืมความฝันท่านลืมอุดมการณ์ของท่านไปหรือยังครับ วันนี้ครับผมอยากให้ เพื่อนผู้พิพากษา อยากให้พี่อยากให้น้องที่เป็นผู้พิพากษา หลับตาครับ แล้วปล่อยวาง เครื่องพันธนาการทุกอย่างของท่าน ปล่อยวางลงครับ แล้วเริ่มต้น สร้างศรัทธาของอาชีพผู้พิพากษา ได้ตั้งแต่ตอนนี้ครับ ปล่อยเพื่อนเรา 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 ขอบคุณครับ